สวัสดีครับผม <laughs> ไปตะผาดซะแล้ววันนี้ ความน้ำเข้าแล้วพี่ โอ้โหไม่มีวงโคนเหรอ
มีครับ
ไม่มีมันไม่น่าพลิกเลย
มันปีน
อ๋อ ปีนคนาคว่ำมานะครับเดี๋ยวต้องเปิดดูก้านก่อน แหมถ้าถึงก็อัดดับเองนะไม่เหลือก้านอะ
น่าจะคดแบบดูง่าย
เป็นไง ดุ้งเลย ทำอะไรโอ้โหแน่นตึบเลยวะเนี่ย เศษอะไรเนี่ย เศษเล็ก ถูกแตกวะเนี่ย แตกวะเนี่ย โอ้ เอาเดี๋ยวลื้อแป๊บนึงนะครับผมหมุนไม่ได้เลยครับแน่นตึ๊บเลยนะครับเนี่ย ตอนแรกหมุนได้ไหมหรือก็แน่นนี้เลย โอ้โห เอาแล้วลูปปากแล้วช่างรอบเนี้ยออกง่ายป่ะเนี่ย มันน่าก้านมันน่าจะไปอัดกับปอกแน่เลยวะ เนี่ยไม่ออก อ่ะแต่ขออนุญาตลื้อแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวจะดูที่ว่าอะไรมันเสียบ้างนะครับ
สีรอบ
โอ้โหมีร่อนด้วย อะไรกระแทกมาถึงหลุด
ไม่ครับ
มันร่อนของมันเอง
เหรอ เออ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
สีโรงงานเนี่ยนะ
สีโรงงาน
ปกติไม่ค่อยร่อนนะปกติสีโรงงานมันก็ซีดเฉยๆเนี่ยอย่างเงี้ยนะ ปกติมันก็จะซีดเป็นธรรมดา
อยู่นานนะครับดินด้วยอะไรด้วย
<laughs> อ่ะโอเคนะครับผม ใครเล่นอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ เอาโอเคนะครับ
มาไม่ทันครับ
อ๋อได้ ครับ อ่ะก็ หลายการโอ้โห ลูกเลิกแตกหมดเลยนะครับนี่ ดู ก้านเอาเป็นยังไงดีพี่เอาเอ็นไหม ก้านใหญ่นะ NR
เท่าไหร่มีเวลาเท่าไหร่
ถูกกว่านี้ ครับ
แพ้อะไร
แพ้ อ่ะนะครับตอนนี้เริ่มประกอบแล้วนะครับอันนี้ก้าน NR เนาะ ไหนลูกสูบอ่ะตายไปแล้ว
ตายไปแล้วจ้าโน่น
โหไวจังวะ อ่ะอันนี้ก็คือมันจะเป็นก้านหนาเนาะอันนี้ก็ใส่ไปให้หลายคันแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีปัญหาเนาะ อ่ะโอเคเฮ้ยซินนี่เปลี่ยนให้เขาดูไหมเนี่ย
เปลี่ยนเอามาแล้ว
เหรอแล้วไอเนี่ย
เนี่ยเขาเปลี่ยนสีอย่างเดียว
อ่ะโอเค อ่ะนะครับก็เดี๋ยวชุดสปริงเอาใส่ย่างอย่าง อ่ะนี่นะครับชุดสปริงนะครับ <coughs> 150ไม่ได้ใช้สปริงตัวนี้ ใช้สปริงของ ET สปริงวาล์วอ่ะ สปริงก็ประมาณนี้นะครับสปริงมันจะใช้กับคูโบต้าเนาะสปริงวาล์วมันจะสั้นเท่ากันนะครับแต่เอาของ120มาใส่มันจะยาวนะครับฝามันวาล์วมันสั้น อ่ะก็ประมาณนี้เนาะ ก็ปอกลูกแหวนก็110แท้นะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อย อ่ะขออนุญาตเปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรแป๊บนึงนะผม ครับ
ไม่เปลี่ยนโฉมอย่างนั้นนะ
เออ
คนยังเล่นเยอะนะเมื่อก่อนตอนเป็นอย่างนั้นนะคนเยอะคนชอบมากเลย
ใช่ แล้วก็เลิกทำเลย
หมู่บ้านหมู่บ้านนั้นมียันมากเลยนะ
เขาก็จะหากันอยู่ผมจะมารุ่นเนี้ยครับ
หากันยังไงกันอยู่เลย
อ่ะ
ไงสามตัวเท่าไหร่นะ
ฮะ
ไอตัวท้ายไม่ได้เมื่อกี้เอาสองตัวไว้ก่อน
ไอสองตัวนะ
35,000ตัวละนี่ก็เหมือนกันเลยนะเราเปลี่ยนทั้งหมดเลยเปลี่ยนใหม่หมดเลย ข้างในเนี่ยเฟืองอ่ะช่างรถติดดิ อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับพอดีเจ้าของมารับแล้ว เอาใหม่พอดีเว้ย แผ่นมันบาง ไม่ได้หน่อย นิ่มดีนะ โอ้เครื่องกระเด็นร่วง ตั้งลองจับผ้าหน่อย เก็บไว้ อีก ไม่แน่นแล้วจะพับเพียบไหมเนี่ยเฮ้ย โอ้ อ่ะขาก็มานานรุ่นเดียวมันสู้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับ150นะครับ เลยเบาได้ไหม มันสะเทือนว่ะแท่นมันอ่อน อ่ะโอเคก็ประมาณนี้เนาะ สีพี่ไปพ่นหน่อยนะ <laughs> เจอน้ำแรง <coughs> หลอกหมดเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากได้สเต็ปไหนทักมาเบอร์นี้นะครับ087 312 7989นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ